กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธารานนท์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ที่ทางสมาชิก ที่ฟลอร์ที่ ตั้ง ประเด็นคำถามแล้วก็ประเด็นข้อเสนอแนะ ทั้งสี่ท่านนะครับคงไม่ต้องระบุชื่อ แต่ว่าผมก็จะ สรุปประเด็นตรงที่ว่า ทุกท่าน เห็นด้วย กับแนวทางกับข้อเสนอ ของคณะอนุ ที่ เสนอเรื่องนี้ขึ้นมาว่าในกรณีที่เสนอให้ตั้งกรมทันตสุขภาพเนี่ย ท่านที่ สมาชิกที่อยู่ที่ฟลอร์นี่ก็ทุกท่านไม่ขัดข้องแล้วทุกท่านก็เห็นด้วย ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในการเสนอขอตั้ง กรมใหม่ เป็นเรื่องที่ในขณะนี้แทบจะทำไม่ได้เลย แต่ว่ายังทำได้อยู่ เพียงแต่ว่าต้องมีเหตุผลและความจำเป็นเสนอไปที่กพล แล้วก็เสนอต่อรัฐบาล ในกรณีที่ อยู่ดีๆจะขอตั้งเนี่ย มันก็คงไม่ง่ายเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยงบประจำ ซึ่งเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี ของรัฐบาลเนี่ย มาถึงก็เรียกว่ามาถึงเพดานแล้วก็มาถึงเพดานหลายปีแล้ว เพราะนั้นการที่ขอตั้งกรมเนี่ยมันก็จะทำให้เพิ่ม ค่าใช้จ่ายเรื่องงบงบประจำขึ้นมา แต่ว่าการที่ทางคณะอนุศึกษา แล้วก็ส่งผ่านมาให้คณะกรรมาธิการการสาธารณสุข ก็เนื่องจากปัญหาที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นปัญหาเรื่องของงบประมาณ แล้วก็ถ้าหากว่า ทันตสุขภาพเนี่ย ไม่มีหน่วยรับงบประมาณโดยตรง มันก็จะเกิดปัญหาแล้วก็จะปัญหานี้ก็จะส่งต่อไปอีกในอนาคตข้างหน้าเราสะสมปัญหานี้มาจนถึงวันนี้ แล้วก็จะมีปัญหาต่อไปอีกนะครับเพราะนั้นมันก็จะมีความขาดแคลน ในเรื่องของ ทันทันตแพทย์ เรื่องของทันตาภิบาลและผู้ช่วยทันตแพทย์ นะครับ ในนี้ก็ หน้าสองร้อยเก้าสิบสามอยากให้เพื่อนสมาชิกได้เปิดดูอันนี้เป็นข้อสรุปเรื่องสถานการณ์กำลังคนสุขภาพช่องปาก อันนี้ก็เป็นเรื่องของหน่วยงานภาครัฐผสมกับทางเอกชนเพราะว่าการผลิต บุคลากร ทางทันตแพทย์เนี่ย ในขณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปกระจุกที่ขึ้นขึ้นมาใหม่นะมันจะไปกระจุกตัวที่ภาคเอกชน นะครับภาครัฐเนี่ยมันก็จะถูกคุมด้วยเพดาน ของข้อจำกัดเรื่องของอัตรากำลังคน นะครับอันนั้นคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า แล้วปัญหาทั้งหมดที่ทางคณะอนุได้ ศึกษามาเนี่ย ท่านให้รายละเอียดไว้อย่างดีนะครับ ตั้งคณะทำงานขึ้นมาห้าชุด คณะทำงานห้าชุดเนี่ยแจกแจงไปในด้านต่างๆเพื่อศึกษาที่จะลงลึกไปเลยในแต่ละด้าน นะครับเพื่อจะนำมาถึงปัญหา แล้วมาขมวดสรุปที่คณะอนุแล้วส่งต่อให้คณะกรรมาธิการการสาธารณสุข ในประเด็นเรื่องของ มูลนิธิทันตนวัตกรรม ซึ่งทางท่าน พลอากาศตรีเฉลิมชัยได้เสนอแนะมา ท่านก็อยู่ในกรรมาธิการการสาธารณสุขพวกเราทุกคนนะครับ ก็ได้ไปดูนะครับ มันเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำงานทางด้านทันตสุขภาพต่อไปนะครับ ในเรื่องของ Dental Hub ซึ่งท่านสมชายชาญณรงค์กุลได้เสนอประเด็นมาเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ ที่ดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นปัญหาเหมือนกับเรื่อง Medical Hub เหมือนกันเลยครับ เพราะว่าการดูแลพี่น้องประชาชนนะคือเป้าหมายหลัก ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ หรือทันตแพทย์ก็ตาม มันเป็นเป้าเป้าหมายหลักที่จะต้องลงไปดู มันไม่ใช่เป้าหมายหลักเพื่อจะนำรายได้เข้าประเทศอันนั้นเป็นเป้าหมายรอง กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องทำเรื่องนี้ให้ดีก่อน ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าจะรอจนผลสำเร็จมันก็ไม่เกิด มันก็ไม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น Medical Hub หรือ Dental Hub เพียงแต่ว่ามันต้องเดินคู่ขนานไปด้วยกัน Medical Hub Medical Hub ในเมืองไทยเนี่ย เราให้ภาคเอกชนเป็นตัวนำ ภาครัฐเป็นตัวตาม เช่นเดียวกับ Dental Hub อย่างที่ผมบอกนะเพราะฉะนั้นภารกิจเนี่ย มันละทิ้งพี่น้องประชาชนละทิ้งการเข้าถึง การดูแลสุขภาพช่องปากทางบริการเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำให้ดีแล้วก็ต้องเดินคู่ขนานไปด้วยกันอันนี้ก็คงเป็นข้อสรุปที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นหลักๆในวันนี้นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดทั้งหมดก็นำเสนอมาแล้วก็อยู่ในเอกสารที่จัดพิมพ์โดยสมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามร้อย ยี่สิบแปดหน้าบวกกับภาคผนวกนะครับก็ฝากทางสมาชิกก็ไปใช้ประโยชน์จากเอกสารที่เราจัดพิมพ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็ท้ายที่สุดก็กราบขอบพระคุณทั้งเพื่อนสมาชิกที่ อภิปรายตั้งข้อสังเกตและก็เพื่อนสมาชิกที่รับฟัง มาจนถึงนาทีนี้ก็กราบขอบพระคุณทุก ทุกท่านอีกครั้งในนามของคณะอนุและก็ของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขขอบคุณครับ